สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า F5 หรือ Power Chord F F5 หรือ Power Chord F จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยเริ่มที่นิ้วชี้นะครับ กดไปที่ช่องที่ 1 ช่อง 1 สาย 6 1 2 3 4 5 6กดลงไป ต่อไปครับนิ้วนาง กดลงไปที่ช่องที่ 3 1 2 3 สายที่ 5 1 2 3 4 5 ต่อไปนิ้วก้อยครับ กดไปที่ ช่องที่ 3 เหมือนเดิม แต่สายที่ 4 1 2 3 4ทีนี้การกดลงไปนะครับ มันจะมีนิ้วชี้จะบล็อกสายข้างล่างด้วย3สายล่างนะครับ มันจะไม่มีเสียงใช่ไหมจะบอดไปนี่ จะมีเสียงแค่ 6 5 4 3 2 1 จะไม่มี โอเค ฟังเสียงนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ